นี่คนที่ถือศีลอดชดใช้อาจารย์คนที่ถือศีลอดกอดอเนี่ยจะได้ภาคผลของการ ถือศีลอดซุนนะห์ด้วยไหม เนียดรวมไม่ได้
กอฎออ๋อถ้าถือศีลอดวาญิบ มันรวมส่วนที่เป็นสุนัตในเดือนนั้นไปด้วย
อืม
คือเพราะเขาถือศีลอดวาญิบอยู่แล้วแล้วก็วาญิบนั้นมันไปอยู่ในเดือนที่ถือสุนัต
ครับ ก็ภาคผลก็จะถูกขึ้นยกไปขณะที่ถือศีลอดอยู่แล้ว
อย่างเช่น ใช่ อย่างเช่นกอฎอในวันจันทร์วันพฤหัส
อืม
อันนี้ก็ได้ในแง่การถือศีลอดของวันจันทร์ด้วยวันพฤหัสด้วยและได้ถือศีลอดในแง่ของกอฎอด้วย
ครับ
นะครับ อันนี้ถือว่าได้
อืม
นะครับอย่างที่คุณอิมถามเนี่ยก็ถือว่าได้ภาคผลในตรงนี้เช่นเดียวกัน
แต่ว่าถ้าเกิดพี่น้องจะไปรอตรงนั้นแล้วก็ไปทำให้
นะครับ
วันที่เราต้องชดใช้เนี่ย มัน ไม่ครบพอดี
ใช่
อันนี้จะมีปัญหา
คือถ้าขาดเนี่ยเราถือว่าถ้าเจตนาให้ขาด จะด้วยเหตุใดก็ตามแต่ถือมีความผิด
อืม
เป็นสิ่งที่มีความผิด นะครับต่อมาอีกอันหนึ่ง อย่างที่ผมบอกว่า ในกรณีของ ค่ำคืนของนิสฟูชะบานเนี่ย อันนี้ก็อยากจะเรียนกับท่านว่าอย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าไม่มีหะดีษบทใดเลยที่พูดถึง ความประเสริฐเป็นการเฉพาะ หรือต้องปฏิบัติสิ่งใดเป็นการเฉพาะ
ครับ
ในรูปแบบอิบาดะห์ต่างๆนอกจากหะดีษที่กล่าวไปข้างต้นว่าอัลลอฮ์จะได้ทรงมองดูปวงบ่าวและอภัยโทษให้ยกเว้นบุคคลสองประเภทที่จะไม่ได้รับ
อืม อืม
อันนี้เท่านั้นที่ประมวลจากสายรายงานแล้ว อยู่ในระดับที่เอามาใช้เป็นหลักฐานได้
ครับ
นอกเหนือจากนั้นอยู่ในสองสถานะเท่านั้นคือไม่ดออีฟก็เมาตัว ก็เรียนกับท่านตรงๆนั่นแปลว่าการทำอิบาดะห์ในรูปแบบเฉพาะในค่ำคืนนิสฟูชะบานเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่มีสิ่งที่เป็นหลักฐานที่ซอฮีฮ์สักบทเดียว
อืม
ในการที่ระบุว่าการทำนั้นจะได้ภาคผลที่เป็นการเฉพาะ นะครับทีนี้สุดท้ายเลยเนี่ยผมไปเจอใน6ประเด็นที่เชคอุซัยมีนได้ชี้เอาไว้ซึ่งสรุปเป็นข้อๆเร็วๆตามนี้แล้วกัน
ครับ
ประการที่หนึ่งก็คือว่าท่านบอกอย่างนี้ครับว่า มีคนถามท่านว่าเดือนชะบานเนี่ยมีความพิเศษแตกต่างจากเดือนอื่นหรือไม่ แกบอกว่าถ้ามองในแง่เดือน แกบอกนะอัม ฟะละกอดกานันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะซัลลัมยุกซิรูมินซิยามฟีฮิฮัตตากานะยะซุมุอิลากอลีลา เขาบอกว่ามี ถ้าพูดถึงเดือนนะแปลว่านบีถือศีลอดในเดือนดังกล่าวเนี่ยยกเว้นบางวันเท่านั้นที่ไม่ได้ถือศีลอด
อืม ครับ
เขาบอกว่าอะลาฮาซามินัสซุนนะอายุกซิรอินซานอัศซิยามฟีชะฮริชะบานอิกติดาอันบิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ
วะอะลาอาลีฮิวะซัลลัม เขาบอกด้วยเหตุนี้ถือเป็นซุนนะห์
อืม
ที่ เรานั้นจะถือศีลอดมนุษย์คนหนึ่งคนคนหนึ่งจะถือศีลอด ในเดือนชะบานให้มากๆเพื่อเป็นการปฏิบัติตามสุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
นี่คือ นุกตอนี่คือประเด็นที่หนึ่งที่ท่านตั้งไว้
อืม
ประเด็นที่สอง ซิยามุ ยอมินนิสมินชะบาน
ครับ
การถือศีลอด ในวันของค่ำคืนนิสฟูชะบาน
อืม
แปลว่าสมมติคืนนี้เป็น นิสฟูชะบาน
นิสฟูแปลว่าครึ่งหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ครึ่ง หนึ่งของเดือนชะบานซึ่งมันคือ
15
15ทีนี้ วันเนี่ยก็คือวันก่อนหน้านั้น
อืม
เข้าใจไหม กลางคืนมาก่อนสิ
ใช่
ต้องกลางคืนก่อนแล้วกลางวันแปลว่ากลางคืนพอกลางวันปุ๊บถือศีลอด
ใช่ ครับ
กรณีอย่างเนี้ยไม่มี
อืม
วันของนิสฟูชะบานพี่น้องครับมันแปลว่ากลางคืนเนี่ยเข้าสู่คืนที่15แล้วกลางวันคือถัดมานะ
ครับ
เดี๋ยวจะงงแต่กี้ไม่ใช่ก่อนนะเพราะถ้าก่อนเนี่ยเป็นวันของวันต่อไปของคืนที่ผ่านมา
อืม ครับ
แต่ถ้าคืนวันของคืนนิสฟูชะบานเนี่ยแปลว่ากลางคืนมาก่อน จริงไหม
เข้ามักริบ
แล้วก็รุ่งวันน่ะ อันนั้นเนี่ยแปลว่าวันของนิสฟูชะบานเพราะศาสนาเนี่ยนับกลางวันมาก่อน
กลางคืน
กลางคืน
อืมเฮ้ยกลางคืนนี่
โทษกลางคืน มาก่อนกลางวันกลางคืนมาแล้วก็กลางวัน
ครับ
นะครับสมมติ1รอมฎอนเนี่ย อันไหนเข้าก่อน
กลางคืน
กลางคืนเข้าก่อน
อืม
กลางคืนเข้าก่อนแล้วรุ่งเช้าของคืนนั้นน่ะเป็น วันที่1 ของเดือน
วันที่หนึ่ง รอมฎอน
รอมฎอนเช่นเดียวกัน ครึ่งหนึ่งของชะบานเนี่ยก็แปลว่ากลางคืนจะมาก่อน ใช่ไหมหลังจากนั้นวันถัดมาก็จะเป็นกลางวันของค่ำคืนของนิสฟูชะบาน
อืม ครับ
การถือศีลอดในวันของครึ่งหนึ่งของเดือนชะบานเนี่ย เขาบอกว่า สิ่งที่เป็นรายงานทั้งหมดถือเป็นดออีฟะห์หมดเลย
อืมอันนี้เชคศอลิฮ์อุซัยมีนได้กล่าวไว้
ซามินอันนี้เป็นประเด็นที่สองที่ท่านบอก
อืม
ท่านบอกว่าลาตาซิฮ อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาบอก มันไม่มีหะดีษสักบทเดียวที่สามารถสืบไปถึงท่านนบีในการกระทำดังกล่าว เขาบอกเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ค่ำคืนของนิสฟูชะบานนั้นก็เหมือนกับค่ำคืนของครึ่งหนึ่งของเดือนรอญับของเดือนรอบิอุลอาวันของเดือนญะมาดิซานีแล้วแต่เป็นค่ำคืนของ ครึ่งหนึ่งของเดือนต่างๆเหมือนกันซึ่งไม่มีความพิเศษอะไรเลย
อืม
ข้อที่สองนะ ข้อที่สาม ตักซีส ไลลาตินิสมิชะบานบิกิยามการเจาะจง มีการละหมาด เป็นการเฉพาะ ในค่ำคืนของนิสฟูชะบาน แกบอกการเจาะจงลักษณะอย่างนี้ถือเป็นบิดอะห์เลย
อืม
เพราะไม่มีรูปแบบ คำว่าเจาะจงในที่นี้แปลว่าอะไร แปลว่า คืนอื่นไม่ละหมาด
ไม่อ่านกุรอาน
คืนอื่นไม่ละหมาดพอมาคืนนี้เนี่ย
อืม
เจาะจงว่าจะต้องมีการละหมาดจะต้องมีการอ่านกุรอานจะต้องมีการซิกรุลลอฮ์จะต้อง
อืม
เขาบอกการกระทำอย่างนี้การตักซีสบิกิยามบิดา
เจาะจง
การเจาะจงให้มีรูปแบบ การทำอิบาดะห์ในค่ำคืนของเดือนชะอ์บานนิสฟูชะอ์บานหรือละหมาดเป็นการเฉพาะ
อืม
ในค่ำคืนของนิสฟูชะอ์บานเนี่ยแกบอกกรณีอย่างนี้ลัมยะริดอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เขาบอกอันนะฮูกานะ รอซูลุลลอฮ์นั้นจะ ไม่ได้เจาะจง ในการที่จะละหมาดในค่ำคืนดังกล่าวเป็นการเฉพาะ เพราะถ้าท่านนบีทำเนี่ยนบีทำเหมือนคืนอื่นๆที่ท่านนบีเคยทำ
อืม
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ต้องมาทำความเข้าใจ
ครับ
ต่อมา นุกตอที่ ตะกี้ที่อะไรที่4แล้วใช่ไหมที่5เนี่ย ท่านบอกว่า ในค่ำคืนนิสฟุชะบานเนี่ย มีการกำหนด กอฎอกำหนดอายุไขกำหนดเหมือนอะไรตุลกัดไหม
อืม
ไม่มีหะดีษสักบทเดียวที่พูดถึงเรื่องของ การกำหนด สิ่งต่างๆ ในชีวิตของเราเนี่ยเหมือนกับค่ำคืนแห่งไลลาตุลกัดร อันนี้ไม่มี
อืม
นะครับก็ให้ได้เข้าใจสุดท้ายเลยก็คือซอนอุตตอามยะมุนิสมิชะบานการ ทำอาหารเลี้ยง นะครับ ในวันครึ่งหนึ่งของเดือนชะบาน ทำอาหารเลี้ยงเป็นกรณีพิเศษอันเนื่องจากเข้าสู่เดือนครึ่งหนึ่งของเดือนชะบานแล้วก็เลยทำอาหารเลี้ยง ท่านก็บอกว่ากรณีอย่างนี้เนี่ย ไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่มีรูปแบบจากท่านนบีและท่านเองถือว่านี่คือสิ่งที่เป็นบิดอะห์เช่นเดียวกัน
อืม
ลิอันนะฮูลัมยะริดอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลาอันอานิสซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุม ไม่ปรากฏรายงานจากรอซูลุลลอฮ์และไม่ปรากฏสิ่งที่เป็นแนวปฏิบัติจากบรรดาซอฮาบะห์เลย
อืม
ฉะนั้น ผมว่านี่น่าจะเป็นภาพรวม
ครอบคลุม
ที่ทำให้เราได้เห็นภาพแล้วว่า กรณีของการ ทำในค่ำคืนของเดือนชะบานก็ดีการถือศีลอดในเวลากลางวันของเดือนชะบานการเจาะจงในครึ่งหนึ่งของเดือนชะบานไม่ว่าจะเป็นในเวลากลางวันหรือกลางคืนก็ตามเนี่ย
อืม
กรณีอย่างนี้ ถ้าพิจารณาจากสิ่งที่เป็นตัวบทหลักฐานแล้ว ไม่พบหะดีษซอฮีฮ์สักบทเดียวที่ส่งเสริมให้ทำในสิ่งดังกล่าวนี้เป็นการเฉพาะ
ครับ
แต่การพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความถึงไม่อนุญาตให้ทำอะไร
อืม
เดี๋ยวจะบอกว่าอ้าวอาจารย์เมื่อไม่มีหลักฐานให้ทำก็แปลว่า กิยามุลเลนก็ทำไม่ได้ใช่ไหมจะถือศีลอดเหมือนกับที่นบีทำก็ทำไม่ได้ใช่ไหมบอกไม่ใช่ ที่เรากำลังพูดหนึ่ง วันและคืนของครึ่งหนึ่งของชะบานประเด็นอยู่ตรงนี้
อืม
วันและคืน ของครึ่งหนึ่งของเดือนชะบานไม่ว่าเป็นวันหรือเป็นกลางคืนก็ตาม กำหนดรูปแบบอิบาดะห์เป็นการเฉพาะไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม ไม่ว่าอิบาดะห์นั้นจะอยู่ในเวลากลางวันหรือจะอยู่ในเวลากลางคืน
อืม
ที่ทำเพราะเป็นครึ่งหนึ่งของเดือนชะบานไม่มีรูปแบบ ไม่มีแนวปฏิบัติ ไม่มีหะดีษสักบทเดียวจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นหะดีษซอฮีฮ์
สล
ที่พูดถึงนบีได้ทำเป็นตัวอย่างให้เราเห็น
อืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ให้เราได้ ใช้เขาเรียกว่า ปฏิบัติปกติเหมือนที่เคยทำ
ครับ
แต่สิ่งที่มากกว่า ที่จะตามท่านนบีได้คือการถือศีลอด
อืม
แล้วก็ไม่ได้เจาะจง วันที่เป็นครึ่งหนึ่งของเดือนชะบานด้วยนะ
ครับ
เป็นการถือศีลอดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในเดือนดังกล่าวเพราะในหะดีษให้น้ำหนักไว้ว่านาบีถือศีลอดเป็นจำนวนวันที่มากกว่า เดือนอื่นๆนอกเหนือจากเดือนรอมฎอนยกเว้นบางวันเท่านั้นที่นบีงดเว้นการถือศีลอด
อืม